สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรักคนโสดหรือคนที่ไม่มีคู่นะครับ ระหว่างวันที่ แปด ถึงเอ่อ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนะครับ ของชาวราศีเมษสิงห์ธนู ในช่วงแรกเนี่ยจะเป็นของชาวราศีเมษคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายนถึง สิบสาม พฤษภาคม ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีและลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขอให้อ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็ชาวราศีเมษคนโสดท่านใดที่มาดูดวงในคลิปนี้เนาะไม่ว่าจะเพิ่งเลิกกับแฟนหรือเลิกกันไปนานแล้วก่อนดูคลิปนี้เนี่ยไปตรวจสอบความโสดก่อนเนาะว่าคุณโสดจริงหรือเปล่า โดยการที่ไปดูดวงคลิปความรักคนที่มีคู่นะครับ ไปดูในคลิปนั้นนะเขาจะมีวิธีบอกว่าดูยังไงนะเช็คยังไงนะครับ อ่าสำหรับท่านใดที่ไปดูมาแล้วเนี่ยแล้วรู้ว่าตัวเองโสดจริงแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะว่าช่วงปัจจุบัน เจ็ด พฤศจิกายนช่วงนี้เป็นยังไงบ้างชาวราศีเมษคนโสดช่วงปัจจุบันเนี่ยภายนอกดูค่อนข้างสดใสไม่มีอะไรแต่ในใจก็เหนื่อยเหนื่อยเรื่องงานเหมือนกันช่วงนี้เอ่อเรื่องความรักก็อยากมีคนเข้ามาแหละนะพร้อมเปิดใจพร้อมพร้อมให้โอกาสคนแต่ว่ามันก็ยังไม่มีคนที่ค่อนข้างถูกใจเข้ามามีได้แต่ดูดูส่องส่องแต่จริงๆเรามองว่าชาวราศีเมษคนโสดช่วงนี้จะมีคนที่มีเจ้าของหรือคนที่มีเอ่อพันธะเนี่ยหรือคนที่มีเจ้าชู้ลักษณะเจ้าชู้เนี่ยมาแอบถูกอกถูกใจคุณเกิดขึ้นในช่วงนี้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาดูเนาะว่าในอนาคตจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเนาะ มาดูกันเนาะไพ่แบ่งเป็นสองชุดนะจ๊ะชุดด้านบนเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ แปดถึงสิบห้า พฤศจิกายนส่วนไพ่ชุดด้านล่างเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่เอ่อสิบหกถึงยี่สิบสาม เอ่อพฤศจิกายนนะครับโดยปกติเหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งไว้ให้เนาะแต่จะมีชาวราศีเมษคนโสดบางท่านส่วนน้อยที่มีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างนะจ๊ะมาดู แปดถึงสิบห้า พฤศจิกายนก่อนเนาะ ช่วงนี้ชาวเมษคนโสดเป็นยังไงบ้างช่วงนี้รู้สึกว่าการงานทำค่อนข้างทำแล้วประสบความสำเร็จเป็นที่ชื่นชมได้รับความเมตตาเอ็นดูกับคนรอบๆตัวได้รับชื่อเสียงได้รับความสำเร็จแต่คุณจะค่อนข้างเหนื่อยเรื่องงานในช่วงนี้นะครับส่วนเรื่องความรักนี่ค่อนข้างเงียบเหงาเพราะว่าคุณเอาเวลาไปโฟกัสหรือไปทุ่มเทกับการงานหรือต้องไปจัดการเรื่องการงานหรือเรื่องส่วนตัวที่มันค่อนข้างวุ่นวายมันทำให้เรื่องความรักเนี่ยไม่ได้มีโอกาสไปโฟกัสหรือไปมองเท่าไหร่นะครับในช่วงนี้ แล้วก็ระหว่างช่วงแล้วเอ่อยี่เอ่อสิบหกถึงยี่สิบสามพฤศจิกายนช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเนาะ สิบหกถึงยี่สิบสามพฤศจิกายนช่วงนี้ หลายๆอย่างเริ่มคลี่คลายลงแล้วแต่ช่วงนี้ระวังนิดนึงเนาะคุณจะไปอยู่ท่ามกลางปัญหาคนรอบๆตัวคุณจะมีปัญหากันคนในครอบครัวคนที่ทำงานหรือคนเพื่อนเพื่อนๆคุณในกลุ่มจะมีปัญหากันเกิดขึ้น ทางใดทางหนึ่งนะครับมันทำให้คุณต้องอยู่ท่ามกลางนะ แล้วก็แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นปัญหายังไงคุณก็ลอยตัวนะไม่ค่อยไปสนใจเท่าไหร่แต่ส่วนเรื่องความรักเนี่ยก็ได้จะมีเหล่ๆมองๆหรือท่านบางคนเนี่ยไปถูกอกถูกใจคนที่มีเจ้าของแล้วนะครับ มันทำให้คุณรู้สึกว่าเออยังไม่ค่อยมีใครที่สามารถคบได้จริงๆเข้ามาเลยเนาะ ดูสิคนที่ไปถูกใจก็มีเจ้าของแล้วสินะคนก็มีความเบื่อเบื่อเหมือนกันจริงๆเรามองว่าชาวราศีเมษคนโสดพร้อมที่เปิดใจแต่ว่าด้วยด้วยโอกาสด้วยอะไรหลายอย่างถึงมันยังไม่พร้อมเท่าไหร่นะครับ ก็จบการดูดวงความรักคนโสดชาวราศีเมษไว้แค่นี้เนาะชาวราศีเมษคนโสดท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะครับจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้นะจ๊ะช่วงต่อไปก็เป็นของชาวราศีสิงห์นะครับ มาดูนะครับช่วงนี้จะเป็นการดูดวงความรักคนโสดหรือคนที่ไม่มีคู่ของชาวราศีสิงห์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมถึง สิบหก กันยายนดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีและลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขอให้อ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็ชาวราศีสิงห์ท่านใดที่มีการเลิกลากับคนรักไปไม่ว่าจะเพิ่งเลิกหรือเลิกกันไปนานแล้วก่อนดูคลิปนี้ได้ให้คุณกลับไปดูดวงคลิปความรักคนที่มีคู่ที่ผมลงไว้ก่อนหน้านี้ก่อนนะครับในคลิปนั้นต้นต้นต้นคลิปก็จะมีการบอกวิธีการดูว่าคุณคุณโสดจริงหรือหลุด หรือไม่โสดแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะให้ไปดูในคลิปนั้นเขาจะมีบอกรายละเอียดวิธีการดูเอาไว้นะครับ สำหรับใครที่ไปดูแล้วเนาะแล้วรู้ตัวเองว่าโสดจริงแล้วเนี่ยมาดูกันต่อนะครับว่าช่วง คำทำนายช่วงปัจจุบันเนี่ยเจ็ดพฤศจิกายนช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้เจ็ดพฤศจิกายนค่อนข้างมีความเหนื่อยเบื่อหน่ายมีความบางท่านต้องเดินทางเยอะบางท่านต้องมีการเบื่อหน่ายในเรื่องการงานการเงินหรือ เจอคนรอบๆตัวค่อนข้างใช้อารมณ์มันจะมีความเบื่อหน่ายในเรื่องใดเรื่องนึงเกิดขึ้นนะครับพอคุณเบื่อหน่ายเนี่ยก็อยากมีความรักเลยเนาะนะครับแต่มันยังเข้ามาไหมก็ยังไม่มีเข้ามาแต่แต่ในบางท่านบางคนประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะมันจะมีคนมาพูดคุยคุณแล้วนะแต่คนเหล่านั้นคุณจะไม่ชอบเลยอันนี้คือสิ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะที่คนโสดเนี่ย มีคนมาพูดคุยแต่ไม่ชอบแต่อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีเฉยๆนิ่งๆนะครับค่อนข้างนิ่งมากๆเลยมันทำให้คุณรู้สึกเออถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรฉันโฟกัสเรื่องงานก่อนก็ได้นะครับหรือบางคนมีคนมามาคุยแต่ฉันไม่ถูกใจก็เออไม่ช่างแม่งเหอะฉันไม่สนใจเรื่องงานก่อนดีกว่าไม่ต้องไปสนใจคนเหล่านั้นนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าในอนาคตจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ ไพ่แบ่งเป็นสองชุดเนาะชุดด้านชุดด้านบนเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่แปดถึงสิบห้าพฤศจิกายนส่วนไพ่ชุดด้านล่างเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่สิบหกถึงยี่สิบสามพฤศจิกายนนะครับ โดยปกติเหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งไว้ให้เนาะแต่จะมีชาวราศีสิงห์ บางท่านส่วนน้อยคนโสดบางท่านส่วนน้อยเนี่ยที่มีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างนะจ๊ะมาดูแปดถึงสิบห้าพฤศจิกายนก่อนแล้วกันเนาะสิงห์คนโสดช่วงนี้เป็นยังไงบ้างสิงห์คนโสดช่วงนี้เจอเจอพวกเรื่องเยอะเรื่องมากเจอคนไม่ดีมาเอาเอารัดเอาเปรียบหรือมาพูดจาข่มคุณเกิดขึ้นมันแต่คุณก็ไม่สนใจก็ช่างแม่งเถอะใครจะทำดีก็ดีใครทำไม่ดีก็ช่างแม่งนะครับมันเป็นลักษณะนั้นแต่เรื่องความรักค่อนข้างเงียบเหงามากๆเลยนะครับอืมและช่วงนี้คุณเองจะรู้สึกว่าเอออยากไปนู่นไปนี่นะบางท่านอุ้ยไม่ได้เที่ยวนานแล้วว่าอยากไปจังเลยอ่ะบางท่านแบบอุ้ยไม่ได้ไปกินร้านนี้นานแล้วอยากไปตรงนี้จังเลยหรือบางท่านบางคนเฮ้ยไม่ได้ไม่ไม่ได้ทำอะไรที่เคยทำมาก่อนหน้านี้นานแล้วอยากทำหรืออยากซื้ออยาก ไปอยากกินอะไรพวกนี้เกิดขึ้นนะอยากทำอะไรเก่าๆเกิดขึ้นนะแต่ว่าช่วงนี้ถึงจะไปยังไงไปในที่เก่าๆไปท่องไปเที่ยวไปนู่นไปนี่หรือซื้อนู่นซื้อนี่ทำอะไรกิจกรรมอะไรบางอย่างเกิดขึ้นที่เป็นเรื่องที่คุณเคยทำประจำมาก่อนแล้วคุณกลับมาทำใหม่เนี่ยมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นในเรื่องความรักมันยังค่อนข้างนิ่งนะครับ เดี๋ยวเออช่วงระหว่างวันที่เออสิบหกถึงยี่สิบสามพฤศจิกายนล่ะสิงห์คนโสดเป็นยังไงบ้างเนาะอุ้ยยินดีด้วยนะ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของชาวราศีสิงห์คนโสดมันจะมีคนเข้ามานะครับมันมีคนเข้ามาจากการเดินทางหรือพบปะโดยบังเอิญจะเป็นคนที่ค่อนข้าง ดูนิ่งๆนะดูนิ่งๆแล้วก็ค่อนข้างเออ ดูนิ่งๆแต่มันเขาชัดเจนอ่ะเขาจะมาทำเหมือนจีบจีบคน ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี้ยมันสามารถพัฒนาต่อยอดไปได้นะครับนะฮะก็ก็อันนี้ก็ ก็ยินก็ดีใจด้วยนะส่วนอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือ แปดสิบถึงเจ็ดสิบ เอ่อ แปดสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ย คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องการงานการเงินจะได้รับโอกาสดีๆได้รับโปรเจกต์ดีๆได้รับ เอ่อความสำเร็จในสิ่งเหล่านี้ทดแทนนะครับนะฮะ อันนี้ขอพูดคนที่ไม่มีใครเข้ามาก่อนแล้วกันเนาะ พอคุณได้รับความสำเร็จ ที่เอ่อเรียกนะได้รับความสำเร็จเรื่องการงานการได้รับชื่อเสียงได้รับสิ่งที่คาดหวังไว้ในเรื่องการงานการเงินเข้ามาเนี่ยความรักก็ค่อนข้างนิ่งเฉยมากๆเลยคุณก็ไม่เป็นไรตอนนี้ฉันการงานการเงินฉันดีเรื่องอื่นฉันดีฉันก็พอแล้วเนาะแต่จริงๆคุณก็อยากมีคนเข้ามาแหละค่อนข้างเหงาค่อนข้างอยากมีคนเข้ามาแบบ พูดคุยนู่นนั่นแล้วคุณก็สงสัยเอ๊ะทำไมไม่มีเข้ามาสักทีวะนะครับ ก็ยินดีสำหรับ ท่านพวกนี้ด้วยเนาะที่มีคนเข้ามานะ ก็จบการดูดวงความรักคนโสดของชาวราศีสิงห์คนโสดไว้แค่นี้นะครับชาวราศีสิงห์คนโสดท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะครับจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้ช่วงต่อไปก็เป็นของชาวราศีธนูนะครับ มาดูนะครับ ช่วงนี้จะเป็นการดูดวงความรักคนโสดหรือคนที่ไม่มีคู่ของชาวราศีธนูคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมถึง สิบห้า มกราคมดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีและลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขออ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็ชาวราศีธนูคนโสดท่านใดที่ไม่ดูในในคลิปนี้เนาะไม่ว่าจะเพิ่งเลิกกับแฟนหรือเลิกกันไปนานแล้วก่อนดูช่วงนี้รบกวนให้คุณกลับไปดูดวงคลิปความรักคนที่มีคู่ที่ผมลงไว้ก่อนหน้านี้ก่อนนะครับ ไปดูคลิปนั้นนะแล้วเขาจะมีบอกวิธีการดูว่าคุณโสดจริงหรือไม่โสดจริงนะมันจะมีวิธีการดูไว้นะครับก็ไปเช็คก่อนแล้วกันเนาะอ่าสำหรับใครที่ไปดูมาแล้วเนี่ยเราเช็คมาแล้วเรารู้สึกว่าแล้วรู้ตัวเองว่าโสดจริงแล้วเนี่ยนะครับมาดูคำทำนายกันต่อเนาะว่าในช่วงปัจจุบันเจ็ดพฤศจิกายนเนี่ยชาวธนูคนโสดเป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้รู้สึกอารมณ์ไม่ค่อยไม่ค่อยดีพร้อมเหวี่ยงมากๆเลยใครทำอะไรไม่ถูกใจเนี่ยเหวี่ยงแหลกเลยนะมันเป็นลักษณะนั้นส่วนเรื่องความรักเนี่ย เออคุณในใจลึกๆมองว่าคุณก็อยากมีเข้ามาแหละแต่ว่าถ้าจะให้ฉันพยายามหาเนี่ยฉันไม่เอาเนาะถ้าจะมาก็มาเองมันเป็นลักษณะนั้นนะครับนะช่วงนี้ชาวธนูค่อนข้างดุมากๆเลยนะนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันนะว่าในอนาคตจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเนาะ เอามาดูกันนะครับไพ่แบ่งเป็นสองชุดเนาะชุดด้านบนเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่แปดถึงสิบห้าพฤศจิกายนส่วนไพ่ชุดด้านล่างเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่สิบหกถึงยี่สิบสามพฤศจิกายนนะครับโดยปกติเหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งไว้ให้เนาะแต่จะมีชาวราศีธนูคนโสดบางท่านส่วนน้อยเนี่ยที่มีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างนะจ๊ะ มาดูแปดถึงสิบห้าพฤศจิกายนกันเนาะช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ยชาวราศีธนูคนโสดช่วงนี้คุณก็ทำงานเอ่อทำเรื่องทำงานทำหาทำมาหากินค่อนข้างคล่องตัวแล้วนะครับนะแล้วก็ช่วงนี้เองโอ้ยยินดีด้วยนะเนี่ยนะประมาณ ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ละส่วนน้อยอะเนาะเอาเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนน้อยมันจะมีคนเข้ามาครับนะแล้วคนนี้สามารถสานต่อได้จะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าเข้ามาก็ยินดีด้วยเนาะ สิบเปอร์เซ็นต์ จะสามารถสานต่อคุยกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกับใครบางคนได้นะครับส่วนอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ยนะครับอาจจะได้รับความชื่นชมมีคนมาแอบชอบแค่นั้นเองนะครับแต่ก็ไม่มีการสานต่อใดๆเกิดขึ้นนะได้รับชื่นชมว่าประสบความสำเร็จหรือได้มีคนที่อายุน้อยกว่ามาชื่นชอบคุณอะไรอย่างเงี้ยนะปลื้มคุณเกิดขึ้นแต่ก็ไม่มีการพัฒนาใดๆนะครับอันนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนาะซึ่งคุณก็ไม่เป็นไร ถ้ายังไม่มีฉันก็อยู่คนเดียวได้เพราะฉันไม่อยากพยายามมาใครถ้าใครอยากพยายามฉันต้องมาเองนะครับ แล้วก็เออ ระหว่างวันที่ สิบหกถึงยี่สิบสาม พฤศจิกายนล่ะ สิบหกถึงยี่สิบสาม พฤศจิกายนช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ยช่วงนี้ชาวธนูก็รู้สึกเหงาๆเบื่อๆเหมือนกันในช่วงนี้นะครับมีความเหงาความเบื่อแล้วก็อารมณ์ยังเหมือนเดิมอารมณ์ยังเหวี่ยงมากเหวี่ยงสวิงมากๆเลยเนาะแต่ว่าช่วงนี้คุณค่อนข้างเหมือนคล้ายๆอาการ ซึมๆเศร้าๆจิตตกเกิดขึ้นนะครับนะช่วงนี้ก็ระวังนิดนึงเนาะนะแล้วยิ่งคุณจะไม่ค่อยอยากไปพบปะใครเลยอยากอยู่คนเดียวอยากเก็บตัวเกิดขึ้นในช่วงนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็จะมีคิดมากเรื่องนู้นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องอนาคตเยอะแยะไปหมดเลยช่วงนี้จะระวังนิดนึงนะชาวคนโสดหลายท่านจะมีอาการคล้ายว่าจิตตกเกิดขึ้นเนาะ ในเรื่องความรักก็ไม่ได้ไปโฟกัสเท่าไหร่นะนะครับในช่วงนี้ ก็จบการดูดวงความรักคนโสดหรือคนที่มีคู่ของชาวราศีธนูไว้แค่นี้เนาะชาวราศีธนูท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะครับจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้นะจ๊ะ